โย สามิติโนบาลาโพธิมูเลมาลังคเสนังมาหันติงวิจโย สัมโพธิมากันติงอนันตญาโนโยโลกุตตโมตังปนามามิพุทธังตังปนามามิธัมมังตังปนามามิสังฆัง สักเกกาเมจารุเปสิริสิกาลาตเตจันตาลิเกวิมาเน ทิเตละเตจะกเมสุหเตสหเนตนุวนาคาหาเนเกหวัตุมหิเกเต ภุมมาจายันตุเทวาสลาทาลาวิสเมยขาคันทันพนาคาติทันตา สันติเกยังมุนีวาลาวาจนังสาธาโภเมสุนันตุ ธรรมสวนากาโลอายัมปะทันตา ธรรมสวนากาโล อายัมปะทันตาที่มันจะเอาไม้น้อยมือสัก ที่มันจะเอาไม้น้อยมือสักอันเสียงนี่ว่า คนต่อโนลาพญาใหญ่ตังมวลมีพละลัทธาเจ้าเป็นเก้าบ่าวแผ่วแก้วตำนาบริวารลูกหลาน จุตนจุองค์ละขันธปะโอปันนาคายัคฆเสนาพอดี เจ้าตนอยู่หักษาโหนนั้น เหนือโหนวันออกก็ดี โพลโตดูลากาละพญาใหญ่ตั้งหลายมีพญาวิรุณหาเจ้าเป็นเก้าบ่าวแก้วแก้วตามนาบริวารลูกหลาน เจ้าจุตนขันธปะภูพันนาคายักขาอาทิตย์ดีเจ้าจุตนอนุหักษาประตูยังคำ อิตาติทัตเจ้าตังมวล โพลโตดูลาพญาใหญ่ตั้งหลายมีพญาวิรุณปักขาเจ้าเป็นเก้าลูกหลานเบาแผ่วแก้วบริษัทขันธปะภูพัน นาคามาคามหาเสนาธิบดี จูนตนอันหักษาอยู่ประตูเมืองคำทิศหนวันตกก็ดี โกนาโตดูลาพญาใหญ่ตั้งหลายมีพญาวีลุเวลาเวสสุวรรณเจ้าเป็นเก้า และบ่าวแผ่วแผ่วหันบริวารลูกหลานจูตนกันทากุมพันนาคายาขามหาไสนาธิบดีเจ้าจูตนจูองค์ อยู่ จูตนจูองค์อันอยู่หักษาประตูเมืองคำพิราชเจ้าโหนเหนือ และอาตุติสาบัดนี้พยาข้ออุบัติพยาที่กังวลอนตรายทั้งหลายหมายมีจิตตาอุบัติเป็นเก้าหากมาบังเกิดมีปรากฏในสันฐานบ้านจองหอเหียนที่นี้ เขาตั้งหลายหันแล้วยังข้ออุบัติพยาที่กังวลอนตรายมาบังเกิดมีกำเนิดเดือดเนื้ออ่อนใจสะดุ้งตกใจกลัวแต่มรภัยพยาตั้งหลาย อาณาจักรมาฮือสิบหายตายวายไปไปนาจึงได้มีศรัทธาธรรมกะพร้อมเพียงกัน พวกแต่งยังเครื่องกิยาปุจจาบรรณาการหลายๆไม่มีข้าวน้ำโภชนะอาหารเปล่าตาลกล้วยอ้อยแกงส้มแกงหวาน มาก็ปูข้าวต้มข้าวนมเจ้าเตียนนะข้าวตอกดอกไม้เทียนสีมาถวายปูจา ขออาราธนาเจ้ากูตนจูองค์จงเสด็จดีลามาหับเอายังเครื่องกิยา ปูจาตังมนในปีนี้ในเดือนนี้ในวันนี้ในยามนี้ในอาสนะปราสาทเสาเดียวอันนี้แล้วจงระงับเสีย ยังข้ออุบาทภัยยะพยาธิกังวลอนตรายตั้งหลาย อาณาจักเกิดสีภายเกิดแล้วก็ดีอันจะเกิดขึ้นมาภายหน้าก็ดี เขาตั้งหลายอันเป็นเจ้าบ้านเจ้าเยียนเจ้าที่เจ้าเมืองตั้งมวลจูตนจูคนฮือได้อยู่สัพพะสวัสดีจงจักนำมายังโชคดีใจยะลาภาสการแก่เขาตั้งหลายมีกีตาอายุมั่นยืนยาวหากำเดือดแร้อนใจบ่ได้ด้วยเดชะอานุภาพอันเจ้ากูตั้งหลาย มีพญาใหญ่เป็นเก้าเลี้ยวบ่าวแผ่วแก้วกาบริวารลูกหลานเจ้าเสนาบดีจุตนหากเอ็นดูคุณาทุกขังจึงหักษาภูมิจึงจักมีเพียงแต่ดีลี เอนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอวะเมสุตังเอกังสามายังภะคะวาราชาหเหวิหารติกิตา พุทเทปะพะเตเตนะโคปนะสมาเยจัตตโลยะขามหายะขามหาโกอะโกติ อาตาโกอาตาวาปิโกอเตหิปิกโวติปันตันเตปิเตปิโกภะคะวะโตปัจจา โสสุงภะคะวะเอเตทะโวจะปุลติมัสสมิงภิกขเวจัตตโลยะขามหายะขาอธิปติโนสยหิตัง ทิโขจะปุริโสปุจตะโขจะปุนารัตนี กาจะเอเตนะจัตตโลยะขามหายะขาปุเตปัสสนาธัมเมปัสสนาสังเกปัสสนาธัมเมพุทธกาลวะธัมมาพุทธังสกาลวะ สังฆาพุทธกาลวะตะหังวาธามิทิขันจาปาริขันจาปุนากันจา โกนาลุนิกายตายาขันจายาคาเสนันจายาสัมมานาคามันจายาคาสานิปตัญจาอิมังละขัง สังเวหาหันตุมานุโกกีวิเหตุมานุโสวามานุติวาอามานุโสวาอามานุติวายาโควายาขีวากุมพันโทวากุมพันติวา เปโตวาเปติวาปิสาโจวาปิสาจีวาขันทัพโทวาขันทัพพีวาอาสุโลวาอาสุลีวานาโควานาชีวาปุรุโทวาปุริวา กินนาโลวากินนาลีวาภาลัจจาโตวาภาลัตวาจีวาปมัตตังวา อาปมัตตังวาสุตังวาจาลิตังวาคาสันตังวาติตังวานิสังนังวานิตินังลัตติตังวาทิวังวาสังสัทธาเมลักขตุมหายคา ตักขินานาสมิงทิสาภะเก นาคเมียติกขเวติสาภะเกจัตตาโลยะขามหายะขาอธิปติโนสยาอิตังกะโล จะอุปกะโลจะสุสุรโลจาเยเสโนเอเตโลจัตตาโลยะขามหายะขาพุทเทปัสสนาธัมเมปัสสนาสังเกปัสสนาพุทเทสกะลวะธัมเมสกะลวะสังเกสกะลวะ กาลัญจะสุริมันจะมันขันจะยะถาเสมันจะยะถาสมกะมันจะยะถาสันติปัตัญจะอิมัง หัตขันจาสังวิเหหตุงมาเนโกจะวิเหมุสุมนุสโสวามนุสีวาอามานุสโสวาอามานุสีวายะโควายะสีวา กุมบันโตวากุมบันติวาเปโตวาเปติวาปิสาโตวาปิสาติวาคันทัพโตวาคันทัพติวา อสุโลวาอสุเลวานาโควานาคีวาปุลุโตวาปุลุติวากินาโลวากินาลิวาโจ โลวาโจเลวาภลัตวาโตวาภลัตวาจีวาปตั นังวาอาปะตังวาสุตังวา จากาลิตังวาคานมันจติตังวา นิสินนังวานิสินนังวาทิติงวาทิวังวาทัมเปหิละคันตุมหายคา ปะระเสมัตตมิภิกขเวทิสาวาเสจัตตโลยคามหายคาอธิปติโนสยะหิตังโสวิสุกา จากามาโลจากามาลาเตโสจาเอเตจัตตโลยคามหายคาพุทเทปัสสนาธัมเมปัสสนาสังเฆปัสสนาพุทเทสักกะลวะธัมเมสักกะลวะสังเฆสักกะลวะ กาลัญจติมันจายาขันจายคาสีมันจายคาสมานามันจายคาสานิปาตันจะอิมังละขังสังวิทาหันตุมาเนโกจาวิเหเวสุงมนุสวามานุติวา อามานุโตวาอามานุติวายโควายติวากุมบันโตวากุมบันทิวาเปโตวาเปติวาปิสาโยวาปิสาชีวาคันทัพโตวาคันทัพติวาอาตุโลวา อาตุลิวาอนาโควาอนาชีวาปุโตวาปุโตวานาโลวากินาลิวาวารัตวา โตวาวารัตวาชีวาปมัตตังวาอาปมัตตังวาสุตังวา จากาลิตังวาคันหันตังวาทิตังวานิสินังวาลติงวาทิวังวาตาธรรมเหระคันตุมหายคา ภิกขเวภิกขาภะเกจัตตโลยคามหายคาอธิปติโนสยาหิตังเวโตจัตตโต จวิเสโหจวิลูปักโขจเอเตจัตตโลยคามหายคาพุเทปัสสนาธัมเมปัสสนาสังเฆปัสสนาพุทธกาลวะธัมเมสักกาลวะสังเฆจักกาลวะ ตามหังบำนามิกุเวลัญจะทัตทัตตาลัตตัญจะวิลูทันจะวิลูทันจะ ยักขันจายกาเสมันจายกาสมาคามันจายกาสันนิปาตันจาอิมังละขัง สังวิตาตุงมโนโกจิวิเหตุมนุโตวามนุติวาอามานุโตวาอามานุติวายโควายติวากุมบันโตวากุมบันติวา เปโตวาเปติวาปิสาโจวาปิสาติวา คันทัพโตวาคันทัพติวาอาสุโลวาอาสุลิวานาโควานาคีวาวาลุโทวา วาลุติวากินาโลวากินาลีวาภาลัตวาโตวาภาลัตวาจิวาปามัตตังวาอาปามัตตังวาอาปามัตตังวา ตัวตังวาจากาตังวาตังตังวาตังวา นางสุปันนังตัติวาติวังสตาอัมเหระคันตุมหายคา พุทโธดูลาเจ้าพญาตั้งหลายมีนาคาราเป็นเจ้าเสน ตนตั้ง นานาเล่าขอเรา ยา ที่กลางลามันยานาเจ้า มาลา ลามาแนวแนวนา สานาสานานามา นาเจ้าบ้าน ตุอันโต อันตาบันเจ้า เจ้าของนายตังบันไปยาในห้องบานไปยาตังโนตลายตั้งหลาย ตัง บานเป็น รักนา มาในตัง เรียน บ้านไหน เจ้าบ้านเจ้าเรียน ก็มีกรรมอย่างเนื้อห้องอย่างตาม ใน ใน บ้านนาพญานาค ได้ได้ไป ก็จึงได้บาน เจ้าตั้งหลาย โอ แล้วจึงสัตตามาหน้าห้องอย่างตา ใน ยา ยาบันนาจาร ตั้งหลายหมายถึงเขาโตเขาหน้าโตยาหน้าหน้า โต มันโต มาตั้ง หอย มาทำยอดยันของของให้ การมาตั้งไว้ของเจอศาสนา เจ้า มาสัน ตานา ยา ยา เข้ามา ยา ในสถานบ้านจอมของเรียน การ ในวันนี้ ในยามนั้น งานวัดหน้า การเจ้า เรื่อง ความงามเรือ ลาน้ำเสียยางไปยาขอบานไปยา สังคมทางไปตั้งหลายเขาแล้ว นำมาเจ้า เจ้าลามาตาการนำมาเจ้า ตั้งหลาย เจ้าบ้านเจ้าเรือน เจ้าเพียร การ โอ ด้วยเตชะอานุภาพเจ้า บาปยา เต็ม เต็มแต่ เอหิปัสสะ กาเวปะปะนิกัสสะโตนาคามานาคา ปัสโตกายาสันโน ยะถามิยะเตยะสังฆ ยะ ยะยะโตนาคามานาคา ปัสสะนาสังเกปัสสะนาสังเกปัสสะนา สังเกปัสสะนาเกสังฆภาวะสังเกสังฆภาวะสังเกสังฆภาวะ ปัสสะ สัญญาลาภาเตสัง สัญญาสัญญา ญาณสัญญานาสัญญาสังเกปัสสะญา สัง นะ มโน วะ วะ วา วา ยักโววายักโววะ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  วะสังฆโตวะสังฆ วะ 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 นาโควานาโควะโควะ วะนาโควะนาโควะนาลัสสะวะวะลัสสะวะ ปะมะตังวะอะปะมะตังวะตังวะยาอะตังวะมะตังตังวะตังวะ ตังวะตังตังวะ สัพพิวะวะวะตังตา วะ มหายาตา โกลาโตโนลาพายาใหญ่เราไปตาหักษาไปโอยไปจากตาพระพุทธเจ้า มาหาผมแล้วเป่าแก้วแก้วดาโกอิตามาหากุณานุวาตุเจ้า วาตุบาไทยก็ทั้งหลาย อาณาต่างต่าง ตาโนมาเตียนก็ตามมาโตหาร ในที่แล้วเขาตั้งหลายเสียงอันเป็นเจ้าบ้านเจ้าเวียง บอกคำ หัวแต่จะมรณาไปอันจะเกิดหากหายตาไปไปไปนา เอฟหากผู้นั้นจะระงับเสียยังไปยากก็ก่อนระยะนี้กับคนตาตายเสียบ่ได้ ก็จึงมีกำลังเปิงละลึก เจ้าหัวตั้งหลายผู้หาตน แรก เตชะอันหักนักได้ในราคาสังฆะก็ ยาวิจาวันนาการนั้นเขา เขาหน้าโภชนะอาหาร แจกโยงแจกหวานข้าวสารกล้วยไม้ข้าวต้มข้าวหมอนผักผู้ยอดเรียนข้าวตอกดอกไม้ที่โกฐานมาถวายบูชาต่อเจ้าที่ตั้งหลาย โยมเอ็นโยมผลนาและ ลามาทำยัง ยาบูชาตังตังละในสมัย วัน มีในยามนั้นมีในอากาศมาตาตังตัง ตัง ยา พ่ออุปาทายะเรา อะไรเราเสีย เจ้าบ้านเจ้าเวียนเจ้าเวียนเจ้าวัดเจ้าวัน ในเจ้าวัด กาอายุ ยาว เอออยู่เย็นเป็น ยาว เออผม ของ กายะลาภะตานามา อามา เจ้าผู้ตั้งหลายแห่งเจ็ด ตาตั้งแต่ แต่ โอปาริมาจามิกาเวมาดาเวมาดาเวมา ยา โอ เจ้าโอมาเมเวมาจันตโลมหาเทวะโมเทวะมานาตังตังตังนาตังเทวะตัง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  ตังวะตัง วะ สัพเพสัตตาวาตามหาปมาสัตตาเตวิสังฆานิมังจามังจา วะ สั วา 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 สีวาโตวาสีนังวา วาโตวาบาลวาสีวาปะ วา สุตังวาจายิตังวาลาตังตังวา ยิตตังวานิเสนังวาสีตังนังวายุตังวาปิวา ตังวา ตังเอตินาจาวาจา ตัง นามา ตัง นาปุนามิตังเอเตนะสัพพะระเตโตโลกาปะมุญญาตาโนยะโต วะระวะ ตัง นา อัตตะ ปา สัง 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 โอนา ตาโอนา เอระติตันติโนสัทธาโกเกปาวันตุสันทสัทธาอิมังจาอิมังมันตุ นาคามานายกา ก่อนเนี่ยมันออกนี่ก่อน เอาขอขอขอมุมนี้คนหนึ่ง อ่าเอา ตกไปในวันนี้ยามนี้
กัน เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย เอาขึ้นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแหมขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้แล้วไม่ดี ยันเข้าไปเอายันข้างหลังยัน
ไปเล่นเดี๋ยว
มาเนาะอันนั้นอันนั้นก็วางนะเรียบร้อยละเรียบร้อยไปไปสตาร์ทเครื่อง ไป.